งบ 2 ล้านบาท ซื้อรถอะไรดี ระหว่างยุโรปตัวเริ่มต้นกับญี่ปุ่นตัวท็อป วันนี้มีคำตอบครับ ก็วันนี้ฮะผมเน็กนะครับ อยู่กับพี่ก้องนะครับ Autospinn ครับ สวัสดีครับพี่ก้อง
สวัสดีครับเน็ก
พี่ก้องเอารถลุงที่ไหนมาครับพี่
โอ้โห พูดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือ Mazda CX-8 ตัวท็อปเลยนะครับ
โอ้นี่
2 ล้านกว่าบาทนะครับ
2 ล้านเลยเหรอ
ใช่ครับ
นี่เห็นตาเบนซ์อย่างนี้ Mercedes-Benz GLA 250 นะครับ คันนี้ 2 ล้านต้นๆเหมือนกันครับพี่
เรียกว่าราคาขี่กัน
โอ้ราคาเห็นไหม2 ล้าน นี่ก็ 2 ล้าน ราคาใกล้กัน โอ้รถลุงนี่ รอแล้ว ถามหน่อยดิพี่ รถลุงของพี่เนี่ยมันมีอะไรเด่นๆ
เด็ดๆเลยนะครับ นั่งได้6คน คุณนั่งได้กี่คนครับ
โอ้โห เจ็บฮะ รถผมเหรอ4 คนกำลังดีครับ
โอ้โห นี่เรียกว่าขนไปได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับเป็นคณะเลย
โอ้โหเอ้ย โอ้แต่ผมอยู่กับแฟน2 คน ผมจะเอารถใหญ่ๆไปทำไม
นี่เรียกว่าอ้าวแล้วคุณถ้ามีคุณพ่อคุณแม่ต้องไปด้วยอะครับทำไงอะ
ก็เอาไปอีกคันดิโอ้โห
โอ้โห เรียกว่าสิ้นเปลืองนะครับ คันนี้คันเดียวจบเลยครับ
ขิงกันขนาดนี้เอ้ยรถผมขับดีนะพี่ ฐานล้อก็สั้นเบาะก็สปอร์ตเครื่องก็แรงแล้วรถพี่อ่ะ
ถึงพี่จะดูรุงๆคันใหญ่ๆนะครับ แต่ให้สมรรถนะที่ดีเช่นเดียวกันนะครับ เป็นเครื่องดีเซลประหยัดน้ำมัน 2.2 ลิตรนะครับ พร้อมกับแรงบิดนะครับ ถึง 450 นิวตันเมตรเลยทีเดียว
โอ้โหไอเรื่องความแรงเนี่ยผมก็ไม่น้อยนะพี่เครื่องยนต์ 2.0 เบนซินก็จริงแต่เขามีเทอร์โบนะฮะอัตราเร่ง0 ถึง 100เนี่ย6 วิกว่าๆเองนะพี่โอ้รถพี่ลุงขนาดนี้มันจะซิ่งได้เหรอครับ
โอ้โห เดี๋ยวลองดูกันได้เลยนะครับว่าจะซิ่งได้ขนาดไหน แต่ทีเด็ดของเขาเนี่ยอยู่กันภายในรถเลยดีกว่า
งั้นเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวขอดูข้างในรถลุงหน่อยว่ารถลุงมันจะเจ๋งกว่ารถเบนซ์ผมยังไงไปดูไป
ไปดูกันครับ
ครับไปครับ ไหนลองนั่งหน่อย
เข้ามาด้านในแล้วเป็นไงบ้างเน็ก
โอ้ผมว่ามันโป่งกว่ารถผมเยอะเลย นี่มันมองมุมมองดีกว่านะก็รู้สึกรถมันกว้าง ก็ตรงนี้มันนิ่มดีนะมันดูแบบ
นะครับ คือวัสดุภายในรถอ่ะมันเป็นหนัง แล้วส่วนใหญ่เป็นหนังแท้เนี่ยจุดสัมผัสต่างๆเนี่ยที่เน็กเห็นเนี่ยมันเป็นหนังแท้แล้วมันเป็น soft touch ครับทำให้นุ่ม
โอ้ โหนี่แท้เลยเหรอ พี่ โอ้ เฮ้ย
ซึ่งรถเบนซ์มีป่ะ
มันก็มีนะพี่ soft touch แต่ว่า มันก็ไม่เยอะไง
ใช่เพราะว่าคือตัววัสดุของเขาอะเนี่ยค่อนข้างนุ่มกว่า
มันก็ไม่เยอะไง แจ๋วดี แต่ผมว่าไอ้ลายไม้มันดูลุงมากเลยพี่
เฮ้ยมันไม้
รถผมเนี่ยมันวัยรุ่นไง โอ้โหลุงอะพี่
แต่อันเนี้ยมันเป็นไม้แท้นะถ้าดูดีๆเนี่ยมันเป็นเรียบมันดูหรู
เฮ้ย อ่า
คือมันออกแนวหรูนะถ้าดูกันดีๆเนี่ย เนี่ยแล้วดูจุดสังเกตต่างๆเนี่ยคือวัสดุเขาค่อนข้างดีทีเดียวเลยอ่ะ
อืม โอ้เนี่ยแต่ดูพอดูตรงนี้นะ พวก option อะไรทั้งหลายเนี่ยผมว่า เอ๊ะรถผมก็มีเหมือนกันเนี่ยแล้วเนี่ย cruise control ก็มีอะไรปุ่มปุ่มอะไรมีเหมือนกันมันจะต่างยังไงรถผมแล้วก็ราคาพอกัน
เฮ้ยแต่อย่างน้อยอ่ะอันเนี้ยเป็น adaptive cruise control ก็คือแบบมันมีเรดาร์มีตัวช่วยเบรกมีเส้นกะถนนอะไรอย่างเงี้ยทำให้รถเนี่ยมันขับขี่ได้แบบง่ายกว่า
โอ้ โอ้เฮ้ยอันนี้ผมไม่มีผมล็อกความเร็วอย่างเดียวแล้วก็มีแค่เตือนเบรกแบบเอ๊ะรถคันหน้ากำลังจะทิ่มตูดแล้วปุ๊บอะช่วยเบรก
เฮ้ยอันนี้
แค่นั้น
มีทุกอย่างที่เน็กมีแล้วมีเหนือกว่าด้วย
โอ้โห
คือเรียกว่าความปลอดภัยอ่ะ
ข่มกันชัดๆอืม
มันค่อนข้างดีกว่าถ้าสำหรับตัวนี้ด้วยความที่รถมันค่อนข้างใหญ่ด้วย
อืมเฮ้ยแต่รถผมถุงลมรอบคันนะพี่ฮะ
อืม เฮ้ยอันนี้ก็ไม่ได้ต่างกันถุงลมก็รอบคันเหมือนกัน
ไอ้โหคุณจะมาเกทับเบนซ์ผมได้ยังไง
นี่แล้วหลักๆเลยเนี่ยที่เด่นของตัวนี้นะคือเครื่องเสียง
อ่า
เป็นโบนส์
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยผมว่า เอ้ยเบาะมันนั่งสบายนะแต่ผมวัยรุ่นไงผมชอบแบบซิ่งซิ่งอ่ะแล้วมัน เนี่ยมันก็ไฟฟ้าเหมือนกันเอ๊ะเหมือนกันเลยผมก็ไฟฟ้าพี่แล้วมีอะไรมาขิงผมอีก
เฮ้ยจุดเด่นของ CX-8 อ่ะ
อืม
ก็คือเบาะตัวเนี้ยเป็นเบาะแยกด้วยนะ
อ่า
เออเป็นเบาะแยกคือเป็นทั้งหมด6ที่นั่ง
เฮ้ย
มันมีทั้ง7ที่นั่งและ6ที่นั่งตัวเนี้ยเป็นตัวท็อปสุดก็คือ6 ที่นั่งเบาะมันจะแยกกัน
อ๋อ อืม
เขาเรียกว่า captain seat
กัปตันซีดเหมือนกัปตันอเมริกาเลยพี่
เออ คล้ายๆกันเลย
เฮ้ยข้างรถผมก็มีเบาะหลังโอ้โหมันก็นั่งได้
เฮ้ยแต่ตัวเนี้ย เบาะเนี่ยค่อนข้างใหญ่และนั่งได้สบายกว่าแล้วเนี่ยความโปร่งของมันอ่ะ
อ่า
ทำให้รู้สึกว่านั่งแล้วมันไม่อึดอัด
อืมเอ้ยเอ้ยอันนี้จริงผม รถผมเนี่ยนี่เลย หัวชนเพดานอยู่ขับแล้วด้วยหัวชนเพดานเออแต่อันนี้แบบเนี่ยสัมผัสได้ถึงความกว้างเฮ้ยผมอยากลองนั่งข้างหลังนั้นดูแบบ VIP อ่ะ
ก็เดี๋ยวไปลองนั่งข้างหลังแล้วด้วยพื้นที่การเก็บของของเขาก็เยอะกว่าด้วย
อืมอ่ะเดี๋ยวไปลองนั่งข้างหลังดีกว่าไหนลองหน่อยดิกัปตันซีนเป็นยังไงเนี่ย
อืม
เออ อือหือ
เป็นไงด้านหลังเป็นไงบ้างเน็ก
โอ้โหสัมผัสได้ถึงความสบายอ่ะ
ดูความมีความเป็นผู้บริหารมาก
เฮ้ยโอ้โห
นี่ช่องเสียบ USB พร้อม
โอ้โหเฮ้ยชอบ ทัชชิ่งมันนุ่มอ่ะ
นะจุดสัมผัสของเขาแบบดี
เออเฮ้ยมันโป่งอ่ะมีม่านด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมีม่านด้วยเห็นไหม
โอ้อันนี้ถ้าแบบ มีครอบครัวเนี่ยผมว่าตอบโจทย์เลยเนี่ย
มีแอร์โซนด้านหลังก็แยกซ้ายขวา
เฮ้ยแอร์หลังผมก็มีอันเนี้ย
อืม
แอร์หลังผมก็มีเฮ้ยแต่อันนี้เขาปรับอุณหภูมิได้อ่ะ
ใช่ครับอันนี้ปรับอุณหภูมิได้
โอ้ของผมมันเปิดปิดอย่างเดียว
อืม
เอ้ยแต่มีเหมือนกันแต่ผมว่าเนี่ยมันเด็ดตรงเบาะเนี่ยเบาะมันกว้างนะ เออเฮ้ยมีข้างหลังด้วยเหรอ
นี่ด้านหลังนี่อันนี้พับเบาะอยู่นะเราไว้ของอยู่
โอ้โห อืม
ซึ่งแบบเราจะนั่งเพิ่มคนเพิ่มขึ้นเป็น6ที่นั่งเนี่ยเราก็ทำได้
อืมโหวันนี้ไปทั้งบ้านได้เลยนะเนี่ย
ใช่ไปทั้งหมู่บ้านเลย
โอ้แต่อย่างรถผมเนี่ยสี่คน
อ๋อเยอะไป
หลวมๆ
หลวม
อันนี้ก็มีอันนี้ก็มีแต่อันนี้มันเก็บของได้อะมีที่ชาร์จแบตด้วย
ใช่ครับ ใช่มีที่ชาร์จแบตด้วย
ไอ้ยะที่วางแก้วก็มีเฮ้ยโหเดี๋ยวไอ้นี่ปุ่มอะไรพี่เนี่ย
ปรับร้อนอุ่นตูด
อุ่นตูดโอ้โหไหนไหนลองนี่
อืม อืม
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย
ร้อนจริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมืองไทยร้อนไหมพี่ไม่ต้องเปิด
ไม่ต้องเปิด
<laughs> แต่ผมชอบนะเบาะตัวเนี้ยมันแบบ มันมีที่วางแขนนะแล้วมันนุ่มแล้วแบบ เออมันสบายนะ
ใช่
ผมอยากนอนอ่ะ
นี่คือแถวหน้าเนี่ยก็คือปรับค่อนข้างลงมาแล้วนะ
อืม
ซึ่งแบบนี้ก็ปรับขึ้นลงได้อีกนะปรับเอียงได้อีก
อันนี้ขึ้นนี่อีก ไหน อ๋อ
เดินหน้าถอยหลังได้
เฮ้ยโอ้โหโคตร VIP อ่ะ
แล้วสามารถปรับนอนได้อีกหน่อยหนึ่งได้ด้วย
ไหนๆผมนอนแล้วกัน
เฮ้ยมันค่อนข้างดีแล้วดูโดยวัสดุเห็นไหมครับสีดำอย่างเงี้ย
โอ้โห อืม
แล้วติดฟิล์มมืดๆหน่อยนี่หลับสบายเลยนะ
โอ้โหหลับสบายทำกิจกรรมได้เยอะเลยนะเนี่ยถ้าฟิล์มมืดๆเนี่ย
นี่คือข้อดี
โอ้โห
ของรถคันนี้เลย
อือหือเฮ้ยผมว่าพี่ต้องดูเบนซ์ผมเว้ยพี่คิดดูราคาเท่ากันนะ แต่มันวัยรุ่นไง
ของคุณจะมีดีอะไรมั่งอ่ะ
โอ้โหพี่ต้องลองพี่ต้องลองเดี๋ยวพี่ไปลองเลยดีกว่า
ด้านในรถนะ
หน้าในดิพี่ไปดูไป
ไปลองดูกัน
นี่เดี๋ยวพี่มาดูรถผมมั่งเนี่ย รถผมเนี่ย บอกเลย สปอร์ตฝุดๆถึงมันจะเป็น SUV นะพี่แต่ว่ามันมีความวัยรุ่นไงเนี่ยดูเบาะก่อนไงเบาะกระชับไหมพี่โอ้โห
อืม
ทรงก็ดีนะ
สิ่งแรกที่พี่สัมผัสได้เลยนะ
ทำไมพี่ทำไม
แคบ แคบกว่ารถพี่เยอะ
ผมรถซิ่งไงพี่โอ้โห
เฮ้ยแต่อันนี้ยอมรับมาว่ามันดูสปอร์ตเพราะว่าเนี่ย
ไง
ดูจากคลิป
อื
ของแต่ละจุดเนี่ยเป็นคลิปแดงเลย
มไง แน่นอนพี่มันดูวัยรุ่นไหมดูวัยรุ่นดูวัยรุ่น
ก็โดยรวมนะวัยรุ่นแต่มันก็มีความโบราณด้วย
ฮ่าโหมันเหมาะผมอะอ้าว
นี่เครื่องคิดเลขปะเนี่ย
<laughs> เอาไว้โทรหาลูกน้องอะพี่
โอ้โหมันดูแบบ
<laughs> โอ้
อันนี้ได้นะคล้ายๆของพี่เลย
เสียเซลล์เลย
แต่อันเนี้ยชุดเนี้ย มันไม่ใช่ไง
อืมนี่โหผมว่ามันดีไซน์ร่วมสมัยนะพี่ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยผมก็เห็นแบบนี้เนี่ย
เป็นร่วมสมัยคือ
โตมายังเจอ
ย้อนยุค
<laughs> อืมแรงไงเปล่าอ่ะนี่ร่วมสมัยพี่แบบเด็กๆเคยใช้โตมาเอ้ยอยากขับเบนซ์อ่ะเป็นไงเหมือนเดิมเลย
เฮ้ยแต่ว่า
อืม
ต่างๆแบบ
ไง
เข็มมงเข็มไม้อะไรเงี้ยก็คล้ายๆของพี่เลยนะแบบ
นะ เอ๊ะดูซิ่งไหม
มีจออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ใช่ไอ้จอผมชัดกว่าพี่อีกนะ
เออก็ถือว่าโอเค
จอผมชัดกว่านะผมขิงแล้ว
เฮ้ยแต่เบาะพี่ก็ชอบนะแต่แอบแข็งไปนิดนึงถ้าเทียบกับเบาะพี่พี่รู้สึกว่าเบาะพี่มันใหญ่แล้วแบบนุ่มกว่า
เออนี่ผมเห็นด้วยนะ
แต่อันเนี้ยคือเบาะมันค่อนข้างกระชับตัว
ใช่พี่มันเหมาะกับสายซิ่งอะว่างี้ดีกว่ามันดูแบบ
อืม
ผมวัยรุ่นไงผมแบบจะไปใช้รถลุงลุงมันก็แบบ
พี่ พี่เริ่มปวดหลังไงอันนั้นนั่งสบายกว่า
ไม่สม โอ้โหพี่มันปรับได้พี่ปรับดันหลังได้โอ้โห
โอ้ ปรับเอ้ยมันมีตัวรองน่องด้วยนี่นะ
ใช่อ่ะพี่มีเปล่ามีเปล่าเนี่ยไงกดมาปุ๊บมาลื่นมา
โอ้เยี่ยมอ่ะ พี่อาจจะไม่มีรองน่องแต่เบาะพี่ค่อนข้างใหญ่ไง
อืม
ทำให้นั่งได้เต็มตัวมากกว่า
โหพี่ตัวใหญ่เองป่ะผมตัวเล็ก
ของพี่นี่เรานั่งได้6คน
โอ้
ของคุณนั่งได้แค่4ก็เต็มแล้วพื้นที่เนี่ย
ห้าก็ได้โหอัดอัดกันไปหน่อย
มันก็แน่นไปนิดนึง
มันเล็ก พริกขี้หนูไว้พี่พริกขี้หนูพี่ลองนั่งข้างหลังก่อนเนี่ย นั่งได้จริงๆโอ้โห
เนี่ย ไม่ต้องนั่งอ่ะพี่ดูก็รู้แล้วว่ามันนั่งได้เท่านั้นแหละ
โอ้โหเสียใจ นี่เดี๋ยวพี่ดูที่เก็บของหลังเนี่ยผมว่าผมจุพอๆพี่อ่ะ
เดี๋ยวเราลองไปดูกัน
ผมว่าต้องให้พี่ก้องไปดูแล้ว
ไป นี่นะครับพี่ก็ทำการทดลองเล็กๆน้อยๆสำหรับรถ2คันนี้จะดูว่าการขนของเขาแตกต่างกันยังไงบ้าง
ครับพี่ อื
นี่พี่ก็ได้นำของมาเล็กน้อยนะ
ม อะไรพี่อะไร
เน็กลองดู
ไหนดูหน่อยดูหน่อย มันจะเท่าไหร่กันเชียว โอ้
นี่ของเล็กน้อยของพี่
โหนี่พี่
พื้นที่เหลือด้วยนะ
นี่น้อยเหรอพี่
น้อยแล้ว
<laughs> เฮ้ย ผมว่ารถผมพอได้นะ
ลองมาดูกันว่ารถของเน็กเนี่ยจะขนได้มากไหม
ผมว่ารถผมได้เดี๋ยวลองเลยดีกว่า เดี๋ยวทีละใบเดี๋ยว
ทีละใบทีละใบเปิดท้ายก่อน
เปิดประตูก่อน ไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ
นี่เบาไหม
นี่เอาเล็กๆก่อนเล็กๆก่อน นี่วางแบบบรรจงนิดนึงนะฮะอีกใบหนึ่งโอ้ใบใหญ่อันนี้
ใบนี้ใบใหญ่เลย
ใหญ่หน่อยนะ เบาเหมือนกันนะ
นี่ เหลือไหมเหลือไหม
แน่นอะ
ได้อีกสัก 2-3 ใบไหม
ผมว่าไม่ไหวอะแน่นไป
เห็นไหม
เยอะกว่าเยอะเลยอะเยอะเยอะกว่า
พื้นที่ของคันนี้ ค่อนข้างเยอะกว่าเบนซ์เลย
อืม
ด้วยขนาดของตัวถังรถเขา
อืม ใช่แล้วก็พื้นที่ใช้สอยเนี่ยผมว่าให้มาเยอะกว่าเยอะกว่าอีกมากเลย แล้วก็คืออย่างที่บอกอย่างที่พี่ก้องบอกเลยคือถึงราคาเท่ากันนะเนาะแต่ว่าอันนี้มันได้ใหญ่
คือถ้าเอารถอเนกประสงค์เนี่ย
อืม
คันนี้ค่อนข้างดีกว่า
อืมก็สรุปง่ายๆเลยคือถ้าเกิดต้องการความอเนกประสงค์เนี่ยผมว่า CX-8 เนี่ยมันตอบโจทย์กว่าแต่ถ้าเกิด คุณต้องการแบบความหล่อเนาะ GLA ก็ ตอบโจทย์เหมือนกันแต่ว่าเรื่องพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเขาก็จะน้อยกว่าด้วยความเล็กของตัวรถนะครับก็น่าจะตัดสินใจกันได้
ถ้าต้องการรถครอบครัวก็นี่ครับ CX-8 เลย
แต่ถ้าเกิดต้องการรถหล่อๆสักคันนะครับ GLA ครับตอบโจทย์แน่นอน
สรุปสำหรับรถราคา 2 ล้านบาทเนี่ย
ครับ
เท่าที่เรามาทดลองกันหรือว่าเรามาให้เอามาให้ชมหรือเทียบกันเนี่ย
ครับ
เน็กคิดว่าไงบ้าง
ผมว่าอย่ายืนนานนั่งเดี๋ยวพี่ยาวอะ
นั่งก่อนเลย
ยาวยาวโหนั่งดีกว่า
โอเค
ก็ส่วนตัวผมนะเนี่ยจากวันนี้ใช้เบนซ์มาทั้งวันเลยแล้วก็มาลอง CX-8 เนี่ย สัมผัสแรกที่ผมได้นะคือ CX-8 พี่ใหญ่กว่า รถใหญ่กว่าพื้นที่ใช้สอยเยอะกว่าจุคนได้มากกว่าถึงดีไซน์จะดูลุงๆนะพี่นะแต่ว่า มันก็ตอบโจทย์การใช้งานไงแต่ผมวัยรุ่นไงพี่ เงิน2 ล้านก็เยอะเนาะ2 ล้านผมจะไปซื้อรถแบบลุงๆทำไมผมก็ซื้อรถเฟี้ยวๆเดี๋ยวผมก็เลือกเป็นเบนซ์ดีกว่าแต่ว่า
คือพี่ไม่สามารถป้ายยาเราได้เลย
โอ้โหมันก็มีข้อดีข้อเสียพี่คืออย่างน้อยเบนซ์มันก็เรียกว่าอะไรมันตอบโจทย์นะพี่ผมวัยรุ่นไงผมก็อยากได้ภาพลักษณ์นิดนึงเนาะมันยุโรปไงพี่ขับเบนซ์นะมันก็หล่อ
ใช่พี่ก็เห็นด้วยกับเน็กนะครับในเรื่องที่ว่า รถมันอาจจะดูลุงๆไปนิดนึงเท่าที่พี่สัมผัสมาคือพี่ก็อายุเยอะแล้วก็ไม่ต้องการรถที่มันดูลุงขนาดนั้นแต่ด้วยหน้าตาของรถเบนซ์เนี่ย
<laughs> ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> อ่า
มันก็ดูแบบ ดูมีความวัยรุ่นดูกระฉับกระเฉงแล้วรถที่เราเอามารุ่นเนี้ยก็คือตัวเป็นตัวชุด
อืม
AMG ด้วย
แต่งชุดแต่ง
มันทำให้รถมันดูแบบมีความสปอร์ตมากขึ้น
อ่าแน่นอนผม
แต่ถ้าคิดว่าจะใช้งานในแบบครอบครัวอะไรเงี้ย
ภาพลักษณ์นิดนึง อืมครับ
พี่ว่าคันเนี้ยยังไงก็ตอบโจทย์มากกว่าคันนี้
อื
อืม
อันเนี้ยผมเห็นด้วยเลยนะเพราะว่าอย่าง CX-8 เนี่ยอย่างที่เห็นนะฮะพื้นที่ใช้สอยเขาเยอะจริงๆแล้วเขาคือตัวรถเขาใหญ่กว่านะครับมันก็เลยส่งผลให้ถึงเรื่องของห้องโดยสารเนี่ยที่ใหญ่กว่า
ใช่
รถก็โปร่งกว่าจากการที่ลองนั่งเนี่ยคือด้วยความที่ เขาเป็นตัวท็อปสุดของรถญี่ปุ่นนะฮะก็สิ่งต่างๆที่มีในเทคโนโลยีของรถญี่ปุ่นเนี่ยก็คือใส่มาเต็มเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเป็น Cruise Control เป็นแบบ Adaptive เนาะแล้วก็ที่นั่งต่างๆเนี่ยเป็น
ใช่
soft touch หมดแล้วก็เบาะแถว2เนี่ยก็เป็น captain seat เลย
ใช่เรียกว่าแยกออกมาเลยว่าเป็นเบาะแต่ละตัวสำหรับการนั่งที่แบบสบายแล้ววัสดุที่เขาใช้เนี่ยค่อนข้างนุ่มเป็น
นี่คือแบบ มันพรีเมียม
soft touch เนี่ย
อืม
ยิ่งทำให้รู้สึกว่านั่งในทางไกลเนี่ยค่อนข้างดีเลย
ใช่ส่วนถ้าเป็นเบนซ์เนี่ยอย่างตระกูล GLA ก็แน่นอนมันเป็นตัวที่เรียกว่าราคา
จับต้องได้อืม
จับต้องได้นะในของฝั่งรถยุโรปนะครับเป็นราคาที่เรียกว่าถูกที่สุดและของฝั่งรถเบนซ์นะครับฝั่งรถยุโรปแต่สิ่งที่ได้มาคือภาพลักษณ์ที่เป็นแบรนด์ของเบนซ์นะครับแต่สิ่งที่ต้องแลกกันก็คือตัวรถเนี่ยที่จะเล็กกว่า
ใช่
พื้นที่ใช้สอยก็จะน้อยกว่า
และออปชันบางอย่างก็อาจจะโดนตัดไปซึ่งตัวนี้เป็นตัวท็อปออปชันก็เรียกว่าใส่เต็มกันมาเลย
ใช่ ดีที่สุดดีที่สุดที่มีก็จะอยู่ในรถคันนี้แต่ในรถรุ่นเริ่มต้นเนี่ยแน่นอนก็จะมีบ้างเหมือนกันแต่ก็จะไม่เต็มอย่างตัว
อืม
Cruise Control เนี่ยรถสองคันนี้มีเหมือนกันแต่ในตัว GLA เนี่ย Cruise Control จะมีแค่ล็อกความเร็วซึ่งระบบล็อกความเร็วถ้าพูดกันตรงๆคือรถญี่ปุ่นระดับกลางๆก็มีและในสมัยนี้
ใช่
แต่ว่าในตัวเนี้ยคือเป็น Adaptive เลยซึ่งถ้าใครขับรถทางไกลบ่อยๆเนี่ยน่าจะทราบว่ามันช่วยจริงๆ
ใช่ จะมีประโยชน์จริงๆช่วยทั้งเรื่องเบรกทั้งควบคุมความเร็วแล้วก็
ใช่แล้ว อืม
lane keeping ด้วยก็คือแบบกำหนดในเลนต่างๆของตัวรถเนี่ย สุดท้ายเนี่ยคือ การที่จะใช้เงิน2ล้านบาทเนี่ย
อืม
เราจะเลือกรถคันไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรา
ใช่ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการแบบไหนนะครับคือถ้าเราต้องการแบบรถที่เขาเรียกว่ามีสมรรถนะที่ดีนะฮะแล้วก็มีประโยชน์ใช้สอยที่ดีเราขนคนเยอะจุของเยอะเนี่ย CX-8 เนี่ยตอบโจทย์มากกว่านะครับแต่ถ้าเกิดเราเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องของภาพลักษณ์เนาะแบบ บางทีเราจะใช้ส่วนใหญ่ใช้คนเดียวหรืออาจจะไปกับแฟน2คนนั่ง2คนโดยส่วนใหญ่นะครับ GLA เนี่ยก็น่าสนใจนะครับใช่ก็รถแต่ละคันนะครับก็มีเขาเรียกว่า
อาจจะตอบโจทย์มากกว่า วัตถุประสงค์ของเขา
วัตถุประสงค์ในการใช้งานที่แตกต่างกันไป ก็สำหรับวันนี้นะครับเชื่อได้ว่าท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยก็น่าจะทราบแล้วนะครับพอจะตัดสินใจได้นะครับว่าในวงเงินประมาณ2ล้านบาทบวกลบนิดหน่อยเนี่ยจะเลือกซื้อเป็นรถยุโรปรุ่นเริ่มต้นหรือจะซื้อเป็นรถญี่ปุ่นตัวท็อปที่สุดนะครับซึ่งแน่นอน2แบบนี้การใช้งานมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้เงินจำนวนนี้เนี่ยไปกับอะไรวันนี้เน็กครับผม
กล้องครับ
ต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ